สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ้ามา กินข้าวจ้า ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะจ้าผัดกะเพราเครื่องในไก่เฮ็ดเองจ้า อันนี้ก็ข้าวสวย มาเด้อจ้ากินน้ำมันแม่อ้วน กับข้าวก็มีซ้ำนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง กับข้าวเช้า นะจ้า ว่าสิได้อั่นถ่ายคลิปห่อแหนมให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้าลืมข้าวว่ามื้อนี้เป็นวันพระบ่ได้ไปตลาด วันนี้วันพระ <laughs> ผัดกะเพรา เฮ็ดเองเนาะจ้า แซ่บๆ อันนี้ ส้ม แหนมหมูจ้า ได้สองคืนแล้ว ว่า แม่จะผัดเฮ็ดข้าวผัดแหนม แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ผัดกะเพรา เครื่องในไก่ เฮ็ดเองจ้าแซ่บๆ ถ้ามักรสชาติแบบใดเราก็เฮ็ดเอาเนาะจ้า ไปซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดจ้ะ อร่อยมาก คนเฮาก็กิน ได้ซ้ำอิ่มแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แซ่บๆจ้ะ <laughs> ทำเองอร่อยเอง <coughs> ว่าจะได้ห่อแหนมมื้อนี้ ลืมมื้อลืมเว็นจ้ะ แซ่บ เฮาอยากอันใดเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินแบบง่ายๆ อืม เที่ยหาผัก ใส่อันผักหน่อยโพดเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่น้อยเด้ใบกะเพราก็ใส่หลายอยู่ เป็นคนมักกินผักจ้ะ บ่เรื่องอัน ตอนเนื้อนี่บ่เท่าใดจ้ะ ชอบกินผัก เฮาผัดกะเพราใส่อั่น เครื่องในไก่แล้วก็ใส่อั่น อัน หน่อไม้ดองก็แซ่บเด้อจ้ะ หน่อไม้ส้มบ้านเรานี่ล่ะแซ่บคือกัน จ้ะเคยเฮ็ดแล้วจ้ะแซ่บๆ แหนมหมูเฮ็ดเอง อืม คนเฮาก็กินได้ซ้ำอิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ลางคนเขาเจ้า ผัดกะเพราเขาเจ้าก็บ่ใส่ถั่วนะจ๊ะ แต่ว่านี่มักใส่ ปิดประตูไว้ เป็นอุ่นๆพอเปิดประตูออกลมหนาววือเข้ามา <laughs> ผู้ลางคนนี่บ่อาบฮอดน้ำเนาะจ้ะบรรยากาศหนาวๆ เนี่ยก็กินได้ซ้ำอิ่มเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผัดกะเพราอัน อันอิหยังเกาะ
ในไก่
เครื่องในไก่เนาะจ้ะกับเนื้อไก่ใส่นำกัน แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้ะ คันแม่นใส่อัน หน่อไม้ส้มแฮ่งแซ่บคัก <laughs> ผัดกะเพราหน่อไม้ส้มใส่แกงเครื่องในไก่ อืมเออเอาเนี่ยเอาหนังใส่ได้ดอกมันก็ได้ อืม แซ่บจ้ะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ